ครับผมสวัสดีครับกับคลิวเอ้ยกับ บ่ายๆครับแบบนี้นะครับ อากาศก็ร้อนนิดนึงนะครับ วันนี้ตัวนี้นะครับตัวตัวใหม่ตัวใหม่ของอะไรครับเดี๋ยวนะก็จะพามาเจาะนะครับว่าเอ้ยอะไรมันใหม่ในนี้มั่งจริงๆแล้วมันก็มีอยู่ทุกวันมีอย่างเดียวที่ใหม่ก็เป็นยางนะครับเป็นยางแบรนด์ไทยครับลาย ตองแปดนะฮะเป็นแบรนด์ไทยเดี๋ยวนะจะค่อยพามาเจาะยางแล้วกันนะครับตัวนี้ครับเป็นตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ย ตัวเตี้ยตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นไฟธรรมดานะทุกคนแต่ว่าลูกค้าไปอัพหน้ามานะไปอัพหน้าอัพตัวนี้มาให้เป็นตัวท็อปครับ ตัวเตี้ยส่วนมากจะเป็นไฟธรรมดาครับแต่ว่าอัพขึ้นมาเป็นตัวท็อปเป็นตัวที่มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ลำนี้ก็ใส่ฝากระโปรงแบนนะครับนี่เลยทรง A หล่อๆครับแบบนี้ อ่านี่ครับตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้ครับเป็นล้อในกระแสตอนนี้ครับก็เป็น ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้เป็นงาน เอ็ม เค ครับงานหนุ่มเม้งนะครับนี่ไงงานหนุ่มเม้งนี่ไงครับทุกคนดอกยางที่น้าจะพามาเจาะครับตัวนี้แม่งโคตรหล่อเลยว่ะ โอ้โหมันยางญี่ปุ่นอะจริงๆแล้วตัวนี้เป็นยางลันเซลนะครับลันเซล เป็นยางไทยนะครับผลิตในประเทศไทยนะฮะยางลันเซลอ่าสเปคยางก็จะเป็นสอง หก ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับในยางหน้านะครับส่วนยางหลังก็เป็นตัว สอง เก้า ห้า สาม ห้า สิบแปดครับนี่เลยครับโคตรหล่อเลยว่ะเนี่ยหล่อจริงเลยแต่ยางไทยตัวนี้ไม่แพงด้วยครับทุกคนราคาจับต้องได้ครับ ราคาจับต้องได้ครับหมื่นนิดๆนะครับอ่าหมื่นนิดๆครับลายแม่งโคตรเฟี้ยวเลย ตอนแรกนะก็ยังไม่เคยใส่ครับพอมาใส่คันนี้เป็นคันแรกเลยครับรู้สึกว่าตัวนี้แม่งจะอมดีเผงเลยอมแม็กดีที่ผายอันนี้ล้อสิบครึ่งนะ อ่าสิบครึ่งนะอมโคตรดีเลยโคตรจ้าบเลยว่ะเออนี่เลยเป็นลายวัยรุ่นเลยครับ โคตรจ้าบเลย ล้อหลังเป็นสิบครึ่งนะครับล้อหน้าเป็นเก้าครึ่งนะครับลำนี้ครับแปลงดุมหน้าหลังนะครับทุกคนแปลงดุมหน้าหลังทุกคนจะมองว่า รถกระบะนะครับอีซูซุทุกคันนะครับทุกคนจะมองว่าถ้าเกิดแปลงดุมแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าข้างขวานะครับ ล้อจะยื่นกว่าข้างซ้ายข้างขวานะครับทุกคนมาดูข้างซ้ายเลยครับ อ่าทุกคนมาดูข้างซ้ายข้างซ้ายแม่งจะหุบสวยเลยข้างขวามันก็จะยื่นครับจริงๆแล้วอีซูซุเป็นแบบนี้ทุกคันนะรถนะก็เป็นครับก็ทำใจครับ ก็มันเป็นแบบนี้ก็ให้มันเป็นแบบนี้ไปครับอ่าสเต็ปลำนี้บอกได้เลย นี่เลยหน้าสองหลังห้าครับใส่โช้ค Profender สี่ต้นครับจะเตี้ยขนาดไหนครับก็นี่เลยขอให้มีโช้คแล้วกันยังไงก็ขับดีแน่นอนสเปคหลังคันนี้นะครับตอนที่ว่าเตอร์ที่ว่าตอนนี้กำลังมีกระแสกันนะครับนี่เลย ก็ สามนิ้วสอดแบบฟิตฟิตเอาสี่นิ้วสี่นิ้วนะสอดนะครับ อ่า ฟิตฟิตครับฟิตฟิตก็คือตรงนี้ขับดีแน่นอนครับไม่เตี้ยมากเพราะว่ามันมีช่วงเด้งช่วงระยะของมันนะครับแล้วก็มีโช้คช่วยหนึ่งคู่นะครับยังไงก็หล่อครับแบบนี้นี่เลยครับตอนเดียว เฟี้ยวเฟี้ยวฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่นนะสเปคยางตัวนี้นะเกิดแน่นอนนะบอกได้เลยนะเกิดแน่นอนอ่าลายเหมือนตอง แปด อาร์ นะครับแต่ว่าเป็นยางไทยไทยแลนด์นะครับ อ่ายี่ห้อลันเซลมีสองเบอร์เท่านั้นนะครับล้อหน้า สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด ล้อหลัง สองเก้าห้า สามห้า สิบแปด สายทางฝากไว้ด้วยครับ